สวัสดีค่ะเอนะคะ เอพามาดูที่ดินนะคะ อยู่ติดตีนเขานะคะ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 94 ตารางวานะคะ ด้านหน้าจะมีบ่อน้ำนะคะ ด้านหน้าจะมีบ่อน้ำ1บ่อ แล้วก็ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงนะคะ ก็คือพร้อมเลยนะคะ ใครที่มองหาที่ดินขนาดเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 94 ตารางวานะคะ อยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ลงมาจากถนนดำอะค่ะ ลงมาจากถนนดำเส้น 4022 อยู่ที่ประมาณ 1 กิโลเมตรก็ถึงหน้าแปลงนะคะ แล้ว โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,350,000 บาทนะคะ ก็คือเรียกว่าชอบถูกใจนัดโอนได้เลยนะคะ ก็คือมาทำสวนน้ำบ่อนี้จะไม่เคยแห้งนะคะ น้ำใสมากนะคะ ก็คือจะมีน้ำทั้งปีนะคะ